สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการร่วมทุนทำธุรกิจนะครับที่หลายคนอาจจะเคยเห็นในข่าวนะฮะซึ่งภาษาไทยนะครับมีการใช้คำที่คล้ายกันมากนะฮะแต่ว่าภาษาอังกฤษนะครับจะใช้คำที่ต่างกันเลยนะฮะก็คือคำว่ากิจการร่วมค้านะครับหรือ joint venture นะฮะกับคำว่ากิจการค้าร่วมหรือ consortium นะครับ ซึ่งคำทั้งสองคำนี้อะฮะแม้ว่าจะมีความคล้ายกันนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับต่างกันเยอะเลย เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับทั้งในมุมทางด้านกฎหมายภาษีแล้วก็การบริหารการเงินนะฮะ มาเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยนะครับคือคำว่ากิจการร่วมค้าหรือ joint venture นะฮะ กิจการแบบนี้นะครับจะเป็นการจับมือกันแบบจริงจังนะครับ โดยเป็นการตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมานะฮะโดยการถือหุ้นของบริษัทที่จะมาร่วมเป็นพันธมิตรกันนะฮะซึ่งจะมีการจดทะเบียนทางธุรกิจนะครับเป็นนิติบุคคลใหม่นะฮะ มีผู้ถือหุ้น มีกรรมการนะฮะแล้วก็เป็นการดำเนินธุรกิจต่อเนื่องในระยะยาวนะฮะ ส่วนกิจการค้าร่วมหรือ consortium นะครับจะเป็นการจับมือกันแบบหลวมๆนะฮะของหลายบริษัทนะครับเพื่อที่จะทำโครงการเฉพาะขึ้นมานะฮะ โดยไม่ต้องจัดตั้งเป็นบริษัทใหม่นะครับแต่ว่าจะใช้สัญญา consortium นะฮะ กำหนดสิทธิ์หน้าที่แล้วก็ผลประโยชน์นะครับของบริษัทที่จะมาร่วมลงทุนนะครับ ตัวอย่าง consortium นะครับที่เราเห็นบ่อยนะครับก็คือในโครงการก่อสร้างนะฮะ ซึ่งมักจะเป็นงานชั่วคราวนะครับพอเสร็จงานแล้วก็จบนะฮะอย่างเช่นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะที่กลุ่มทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือเบมนะครับ กับช.การช่างนะครับหรือ ซี เค ฮะแล้วก็พันธมิตรต่างชาตินะครับ ร่วมกันทำ consortium นะฮะเพื่อที่จะยื่นประมูลนะฮะ โดยแต่ละบริษัทนะครับก็จะทำงานตามความเชี่ยวชาญของตนเองนะครับอย่างเช่น ซี เค นะครับก็จะทำงานทางด้านการก่อสร้าง ส่วนเบมนะครับเขาก็จะทำงานด้านระบบในการเดินรถไฟฟ้านะฮะ พอเสร็จงานแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายนะฮะ ส่วนตัวอย่างของกิจการร่วมค้าหรือ joint venture นะครับก็อย่างเช่น ซี พี Meiji นะฮะที่เกิดจากเครือ ซี พี นะครับจับมือกับกลุ่ม Meiji ของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ตั้งบริษัท ซี พี Meiji เพื่อที่จะทำโรงงานนมพาสเจอร์ไรส์ในประเทศไทยนะฮะ โดยกำไรขาดทุนนะครับของทางบริษัท เจ วี นะครับเขาก็จะลงงบในส่วนของเขาเองและก็เสียภาษีในตัวของบริษัท ซี พี Meiji เองนะฮะซึ่งเป็นบริษัทใหม่ สำหรับ consortium นะครับเนื่องจากไม่ใช่นิติบุคคลนะครับถ้าจะต้องออกใบกำกับภาษีนะครับก็จะต้องมีการไปขอเลขภาษี เลขผู้เสียภาษีเฉพาะกิจขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะรับรายได้จากโครงการนะฮะแล้วก็นำรายได้อะครับไปแบ่งตามสัดส่วนให้กับ ผู้ร่วมลงทุนแต่ละบริษัทนะครับเพื่อที่จะนำรายได้ส่วนแบ่งที่ได้รับอะครับไปเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลของแต่ละบริษัทเอง จะเห็นได้ว่า Consortium นะครับก็จะไม่เหมือนกับตัว เจ วี นะฮะเพราะว่ารายได้ที่เข้ามาของ Consortium เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกไปนะครับแล้วแต่ละบริษัทที่เข้ามาร่วมลงทุนนะฮะก็ต้องไปเสียภาษีของตัวเองในขณะที่ เจ วี อะฮะอันเนี้ยจะตั้งเป็นบริษัทใหม่นะครับมีกรรมการมีผู้ถือหุ้นนะครับเวลารายได้เข้ามานะครับก็สามารถบันทึกรายได้แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรออกไปนะครับก็หักค่าใช้จ่ายเหลือกำไรเท่าไหร่อะฮะก็ค่อยมาเสียจากตัวนิติบุคคลใหม่ตรงนี้นะฮะ ทั้งนี้นะครับธุรกิจนะครับนิยมใช้ Consortium หรือ เจ วี นะฮะเพื่อที่จะ ระดมทุนสำหรับงานโครงการใหญ่นะครับแล้วก็เป็นการรวมเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ความชำนาญที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับมีไม่ครบนะฮะแล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยง พร้อมทั้งเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับเวลาที่บริษัทนะฮะเข้าไปร่วมประมูลโครงการภาครัฐนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้ท่านผู้ชมนะฮะเข้าใจความแตกต่างของ Consortium กับ Joint Venture นะฮะได้ครบทุกมิตินะฮะทั้งในมุมธุรกิจแล้วก็กฎหมายนะครับ เวลาอ่านข่าวหรือทำโครงการเองนะครับ จะได้ไม่สับสนนะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance แล้วก็ถ้าหากมีคำถามอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยยินดีที่จะหาคำตอบนะครับวันนี้สวัสดีครับ